แจกสูตรชงชาเขียวสูตรนี้ ห้า ลิตร วิธีทำง่ายๆกลิ่นหอมรสชาติหวานมันอร่อย ใครจะทำกินทำขายทำแจกก็ได้นะครับ และวันนี้แจ็คจะทำไปแจกโรงทาน สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือชาเขียวครับ แจ็คใช้ชาเขียวตรามือแบบนี้นะห่อนี้ขนาด สองร้อย กรัม ราคา เจ็ดสิบหก บาทครับ และนมข้นจืดคาร์เนชั่น หนึ่ง ลิตร ราคา เก้าสิบเก้า บาท ครีมเทียมคอฟฟี่เมทใช้ สองร้อย กรัมครับ เป็นห่อแบบนี้นะ แล้วนำหม้อใส่น้ำเปล่า ห้า ลิตรขึ้นตั้งไฟให้เดือดแบบนี้เลย พอน้ำเดือดให้เราปิดแก๊ส เทผงชาเขียวลงไปให้หมดเลยนะครับ สองร้อย กรัม สำหรับชาเขียวเราจะไม่ต้มนะครับ แค่แช่ในน้ำร้อน สามถึงห้า นาทีก็พอแล้ว ใช้ตะกร้อมือครับ คนๆให้เข้ากัน ให้ผงชาเขียวโดนน้ำร้อนทั่วๆนะ แล้วก็ปิดฝาอบทิ้งไว้ครับ สามถึงห้า นาทีก็พอไม่ต้องอบนาน ถ้านานเกินไปเดี๋ยวชาจะติดรสฝาดนะครับ ครบเวลาแล้วก็นำชามากรองครับ แจ็คใช้เป็นกระชอนแล้วก็ปูทับด้วยผ้าขาวบางสองทบ ค่อยๆเทชาร้อนๆลงไปนะครับ สูตรนี้ทำง่ายๆครับ ชาออกมาในกลิ่นหอมสีสวยมาก รสชาติเนี่ยหวานมันอร่อยแน่นอน สำหรับกากชาใครจะนำไปทิ้งหรือทำประโยชน์อะไรก็แล้วแต่เลยนะครับ สำหรับแจ็คไม่ได้ทำอะไรนำไปทิ้งได้เลยครับ แล้วก็ใส่นมข้นหวานลงไปหนึ่งกิโลกรัมครับ ใส่ขณะน้ำชายังร้อนๆแบบนี้นะ น้ำตาลทรายครับใช้เจ็ดร้อยกรัมนมข้นจืดคาร์เนชั่นหนึ่งลิตรครับ ถ้าใครไม่ชอบหวานเนี่ยลดน้ำตาลลงได้นะ จะใส่น้ำตาลแค่ห้าร้อยกรัมก็ได้ และสุดท้ายครับใส่ครีมเทียมลงไปคอฟฟี่เมทของเรานั่นเอง สองร้อย กรัมครับ ใส่ลงไปแล้วใช้ตะกร้อมือคนคลุกเคล้าให้เข้ากันให้ทุกอย่างละลายนะครับ อย่างที่บอกถ้าใครไม่ชอบหวานมากให้ลดน้ำตาลลงนะแต่สูตรนี้จะว่าหวานพอดีแล้วแหละ แต่ถ้าใครจะไปเทใส่แก้วน้ำแข็งเนี่ยเพิ่มน้ำตาลไปอีกนะครับ เพราะว่าน้ำแข็งละลายแล้วเดี๋ยวจะจืดเกินไป พอทุกอย่างละลายดีแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ชาเขียวสูตร ห้า ลิตร แจ็คนำมาใส่ขวดขนาด สองร้อยเจ็ดสิบ มิลลิลิตร ได้ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ขวดนะครับ และต้นทุนของเราก็ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้แล้ว อย่างที่บอกใครจะทำกินทำขายทำแจกก็ได้ วันนี้แจ็คทำโรงทานครับ เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะครับ สูตรนี้อร่อยมาก ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ